อันนี้ก็ หรือไล่ระบบนะครับ อันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ หลังจากที่จอดไว้นานนะครับหลายเดือนแล้วไม่ได้เปิดเลย เมื่อวานเราไปเปิดดูปรากฏว่าจอมันไม่ติดนะครับ จอมัน น่าจะพังไปแล้ว มันมีอาการมาสักระยะหนึ่งนะครับ เปิดแล้วก็ติดแต่ก็ไม่ติดนะครับ มันน่าจะร้อนมาก ว่ารถจอดตากแดดตลอดนะครับ ก็ เห็นใจรถอยู่นะครับ สีสันนี่ไปหมดแล้ว ไม่ต้องพูดถึงนะครับ จอดตากแดดสีถลอกหมดแล้วนะ ทำมาก็ไม่คุ้มเงินนะครับ 2 ปีก็ไปอีก ข้างใน ส่วนสายไฟอะไรนี่ก็น่าจะ มีโอกาสก็จะได้รื้อออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันตราย อย่างดีที่มีเบรกเกอร์นะครับ ใช้เบรกเกอร์ตัดไฟออก จอดก็คือจะดับไฟออกไว้หมดเลย ไม่ให้ไฟมันค้างสายนะครับ มันจะได้ปลอดภัยในการ จอดรถนานๆนะครับ ถ้าเราปล่อยไฟเข้ามานะครับ มันมีโอกาสที่จะช็อตได้ เพราะว่ารถเรา มันตากแดดแล้วมันร้อนนะครับ เอาลองให้ดูว่ามันร้อนขนาดไหน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ อันนี้มันเป็นพลาสติกโลโก้ที่แบบ เขาติดไว้เมื่อก่อนจะเป็นใสๆนะครับตัวเนี้ย เห็นไหมมันไหม้เลยนะครับเนี่ยไหม้ดำเกรียมเลยนะ เกิดจากกระจกมันแผ่รังสีลงมา ครับ แล้วพวกอะไรที่แบบเป็นพลาสติกเป็นถุงยางอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยกรอบหมดเลยครับเนี่ย กรอบหมดเลย ร้อนมากนะครับ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่มีร่มให้รถ นี่ก็จะรื้อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นจอ พอดีได้จอมือสองจากลูกค้ามา เป็นรอย9 นิ้วนะครับ ของเดิมเป็น7 นิ้ว ของช่างนะครับตรงนี้แหละต้อง ใช้มือสองนะครับ มือแรกอย่าไปใช้นะครับ ช่างต้องมือสองเท่านั้น มันถึงจะ เป็นการ modify นะครับ ทุกอย่าง รถคันนี้ไม่มีเดิมนะครับ modify ทั้งหมด แม้กระทั่งตรงใส่จอนะครับ มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ สตาร์ด้า ก็เลื่อยออกนะครับ เลื่อยออกมาใส่จอ7 นิ้ว ตอนนี้7 นิ้วพังก็จะใส่เป็น9 นิ้ว ตอนนี้ก็จะดัดแปลงนะครับทำแป้นไม้มาลอง เพื่อที่จะเอาจอใส่ แล้วก็ต้องหา วิธียึดอีกทีนึงนะครับ ว่าจะยึดแบบไหน เพราะว่า จอมันใหญ่กว่า หน้ากาก เดี๋ยวลองดูครับ หาวิธียึดอีกทีนึง รถช่างนี่ไม่ต้องพูดถึงความสวยงามนะครับ ความสวยไม่ต้องครับ เน้นเสียงอย่างเดียวนะ ดูแต่ผ้าใบนะครับ ผ้าใบเก่าก็ผุหมดแล้ว ต้องเอาอันนี้คุมไว้ก่อนนะครับ คลุมไว้อีกชั้นหนึ่งกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้น้ำมันเข้า คลุมไว้อยู่นี่ก็ เงินเกือบ ครึ่งแสนนะครับ ผ้าใบมาคลุมไว้นี่ ชุดเครื่องเสียงนี่ ตอนทำไปทำมาก็ดูเหมือนมันจะราคาไม่ถึง 2-3 หมื่นแล้วตอนนี้เก่าหมดแล้ว ทำที่แรกก็จะหมดเยอะหน่อย ราคารถกับราคาเครื่องเสียงนี่น่าจะพอๆกันนะครับ ไปหมดแล้วครับแผงทรงแผงซาว มีโอกาสก็ได้ทำใหม่ นะครับก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันอีกทีนึงนะครับ